กล้องวงจรปิดนะคะ ที่ทำงานกับแผงโซลาร์เซลล์นะคะ จะเป็นรุ่นอะไรนั้นไปชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ ก่อนไปชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ ทำไมถึงเลือกใช้กล้องวงจรปิดไร้สายแบบโซลาร์เซลล์นะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีการนำเอาเทคโนโลยีนะคะมาใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่น เครื่องล้างจานหรือไมโครเวฟเลยค่ะ จากชีวิตประจำวันที่แสนยุ่งยากนะคะพอมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้เลยค่ะ ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็จะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แถมประหยัดเวลาได้อีกด้วยค่ะทำให้คนส่วนมากนะคะนึกถึงในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยในชีวิตหรือความปลอดภัยในทรัพย์สินนะคะ และอีกอย่างค่ะกล้องวงจรปิดนะคะ ก็เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดไร้สายแบบโซลาร์เซลล์นะคะ เพราะมีการติดตั้งง่ายไม่ยุ่งยาก แถมยังเป็นพลังงานที่สะอาดได้จากแสงโซลาร์เซลล์อีกด้วยค่ะ การทำงานของกล้องรุ่นนี้นะคะ จะมีสเปคมีการใช้งานอะไรบ้างไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ มีการติดตามการเคลื่อนไหวนะคะ พร้อมกับตัวกล้องวงจรปิดมีการหมุนตามเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีการติดตามการเคลื่อนไหวพร้อมกับการแจ้งเตือนค่ะ รองรับการสื่อสารแบบ 2 ทางทำให้บันทึกภาพและก็เสียงได้ค่ะ รองรับการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi นะคะ หรืออินเทอร์เน็ตบ้านแบบ 4G รองรับการเชื่อมต่อแบบระบบคลาวด์นะคะ แล้วก็สุดท้ายรองรับการเชื่อมต่อ micro SD card 256 GB ค่ะกล้องวงจรปิดรุ่นนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับพอร์ต Type C ค่ะ เหมาะสำหรับการติดตั้งในบ้านหรือว่านอกบ้านนะคะ รองรับการกันน้ำด้วย IP66 เลยค่ะ แล้วก็รองรับการติดตั้งได้หลากหลายรูปแบบ แบตเตอรี่ของตัวเครื่องรุ่นนี้นะคะ ให้มาที่ 15,000 มิลลิแอมป์เลยค่ะ ถ้าแบตเตอรี่เหลือน้อยประมาณถึง 10-20% นะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนโชว์ให้เราชาร์จแบตเลยค่ะ ตัวกล้องวงจรปิดนะคะ สามารถทำงานร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์ของ IMOU นะคะสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ กดตรงนี้เปิดออกนะคะ แล้วก็กดสวิตช์ลงค่ะ วิธีการเชื่อมต่อถัดมานะคะ เอา QR code ของตัวเครื่องนะคะ ที่อยู่ด้านหลังแบบนี้เลยค่ะนำมาสแกนนะคะ ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้กดถัดไปค่ะ ถัดไปเลยนะคะ แล้วเรานะคะก็เชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi นะคะ ที่เป็น 4G นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ในขณะนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเปิด Wi-Fi เปิดบลูทูธด้วยค่ะ พอเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถตั้งชื่ออุปกรณ์ได้เลยนะคะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ติ๊กว่าเราจะใช้ตำแหน่งไหนของบ้านนะคะ จะมีเป็นอยู่บ้าน อยู่ร้าน อยู่ร้านค้า หรือเป็นโรงงานนะคะ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ ขึ้นหน้านี้นะคะ ให้เรากดย้อนกลับก็ได้ค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ สามารถเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะที่เราได้ตั้งชื่อไว้เมื่อกี้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นคุณภาพในการบันทึกภาพนะคะ มีตั้งแต่ 480p ค่ะ ไปจนถึง 2K เลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นการตั้งค่าของข้อความนะคะ เราสามารถเปิดทั้งหมดนะคะ หรือว่าจะเลือกแค่ใช้งานอย่างเดียวก็ได้ค่ะ พอตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ เรามาดู โหมดการทำงานกันบ้างนะคะ ก็จะมีตั้งแต่มาตรฐานประสิทธิภาพสูง การประหยัดพลังงานสูง แล้วก็การบันทึกที่ต่อเนื่อง แล้วก็สามารถกำหนดเองได้ด้วยนะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกดบันทึกเรียบร้อยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มีการตั้งค่าการตอบสนองด้วยแสงและเสียงด้วยค่ะ สามารถกดเปิดได้เลยนะคะ มีโชว์ระดับแบตเตอรี่ของอุปกรณ์แล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีการถ่ายภาพกลางคืนได้ด้วยค่ะ มาดูการตั้งค่าเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ กดตรงจุด2จุดมุมขวานะคะ กดรายละเอียดของอุปกรณ์ค่ะ มาดูการตั้งค่าตรวจจับกันบ้างนะคะ ลองกดติดตามสมาร์ทโฟน นี่นะคะพอมีสมาร์ทโฟนตัวกล้องนะคะ ก็จะมีการติดตามเคลื่อนย้ายนะคะ หมุนต่างๆ หรือถ้าเราใช้งานไปนานๆนะคะ เกิดการค้างต่างๆ เราสามารถกด reboot อุปกรณ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กด reboot ตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านล่างตรงขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลการใช้งานค่ะ จะมีโชว์ทั้งวันที่เวลาบอกเลยนะคะ ว่ามีการตรวจจับการเคลื่อนไหวนะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็จะมีเป็นวิดีโอบอกนะคะ นี่ก็จะมีการแจ้งเตือนทั้งข้อความด้วยค่ะ นี่นะคะจะเป็นมุมมองภาพสดนะคะ เราสามารถเลือกวิดีโอทั้งหมดได้นะคะ หรือว่าจะเลือกแค่ปัจจุบันก็ได้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็กดมุมมองสดค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นไมโครโฟนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินนะคะ